ครับเมืองมัตสึโมโตะ ก่อนที่ฝนจะตกนะคะ บ้าน ของชาวญี่ปุ่นนะคะ ระหว่างทางไปคามิโอจิค่ะ ดูทางไปคามิโอจินะคะน่ารักเลย แล้วก็ข้างทางก็จะเป็นสวนแอปเปิล
บ้านเหมือนในการ์ตูน
ค่ะบ้านน่ารักมาก ถนนในชนบทก็เล็กๆน่ารักค่ะ
ปกติมาเนี่ยเจอหิมะ
อีก30 กิโลนะคะ ผ่านนาข้าวด้วย ครับก็ รถเริ่มขึ้นเขา เพื่อไปคามิโอจินะคะ ข้างทางก็จะเป็น ลำน้ำ หลังจากที่ผ่านเมืองมานะคะก็ลัดเลาะภูเขาเพื่อไปคามิโอจิ ขณะฤดูร้อนของเขานะคะก็ยังร่มรื่นค่ะต้นไม้เขียวเลยคามิโอจิมาได้ทุกฤดูนะคะ ตรงนั้นแดดนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีบ้างเล็กๆน้อยๆ เอาละค่ะทะลุเขามาเจอหมู่บ้านอีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วค่ะ พักรถในระหว่างทางขึ้นไปคามิโอจินะคะ แล้วเราก็พร้อมเพรียงกันมาเข้าห้องน้ำค่ะ มีร้านขายอาหารกาแฟเครื่องดื่มค่ะ ฟ้าสวยนะคะ ผ่านเขื่อนเขาด้วยนะคะผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ระหว่างทางจะเข้าไปคามิโอจินะคะ
เริ่มเห็นคนยืน
ธรรมชาติสวยๆล่ะค่ะ
เอารถส่วนตัวขึ้นมาแต่ไม่งั้นโอ้โห
นี่นะคะ อ๋อ
หลบกัน ครับหลบกันสนั่นเลยครับ
ทางเข้าคามิโอจินะคะ ด้วยต้นไม้นะคะสำหรับคามิโอจิของญี่ปุ่น นี่มาแล้วฟ้าใสสวยแล้วค่ะ
เสียตังค์แน่
โอเค ถึงที่จอดรถของอุทยานนะคะไปลุ้นกันว่าเราจะไปยังไงต่อ ฟ้าใสสวยเลยค่ะตอนนี้เรากำลังดูแผนที่นะคะว่า
แค่4 โลเองเหรอ
จะเดิน
ไปเลยป้า4 โลเองจอก
ไปทางไหน
คือทางเดินเหมือนธรรมชาติเลย
เอามือออกเอามือออกไปเดินไปเรื่อยๆทางมันมีอยู่แล้ว นี่นะคะทาง
คามิโกจิ
อันนี้ภาพใหญ่ ทางมันวนไหมล่ะ
วนไง
แล้วมันมาออกตรงไหน ออกทางนี้เข้าทางนู้น
เนี่ยเห็นป่ะเราอยู่ทางเนี้ยแล้วเรา
ไปค่ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปใน คามิโอจินะคะ ไปดูกันว่าธรรมชาติจะสวยงามขนาดไหน
คนที่เขาอยากมา ถ่ายแล้ว เอ้าปิดเลยสิ
มาแค่ 400 เมตรนะคะ ก็จะถึงไฮไลท์ของคามิโอจิแล้วค่ะ คนญี่ปุ่นเขาก็แบกเต็นท์ แบกเครื่องนอนมานอนนะคะ ประมาณอารมณ์อุทยานแห่งชาติ ดูบริเวณ น้ำใส ไหลเย็น นะคะ น้ำสีสวยมาก แล้วก็ ไปทางนู้น จุดแรกเองนะคะเนี่ยนะคะ วิวคามิโอจิ บนนั้นเป็นยอด แล้วก็เมฆหมอก ค่ะ กดลงมา ธรรมชาติอันสวยงาม โอ้ย สวยมาก สวยมาก มาเลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือสะพาน อยู่เดิมเมื่อกี้แล้วค่ะ แต่เราว่าขยับเข้ามาใกล้นิดนึง เลย วิวคามิโอจิ สวย แล้วก็ อันนี้นะคะ วิวเดิมกับเมื่อกี้ละค่ะ แต่ว่าเราขยับเข้ามาใกล้นิดนึง นี่ค่ะ วิวสวยๆ ขยับเข้ามาใกล้อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ วิวสวยๆของคามิโอจิค่ะ แดดออกละม่านหมอกน้ำใส สวัสดีคามิโอจิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แสงแดด สายหมอก ภูเขา ธารน้ำสวยๆค่ะ ชมกันนะคะ สวยมาก จุดชมวิว นี่ค่ะ หลังจากที่เราเดินขยับเข้ามาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เห็นวิวนี้ค่ะ
นี่ต้องตรงนี้เลย ไม่เห็นคน
ใช่ ใช่ค่ะ คามิโอจินะคะ เราบอกเจ้าหน้าที่ไว้3 ชั่วโมง นี่ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งคะ เรายังไม่ไปจากจุดนี้กันเลยค่ะ สวยมาก มาก
อ่ะ เริ่ม
บริเวณโรงแรมที่พักในอุทยานคามิโอจินะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟด้วย อันนี้เป็นทางที่เราเดินมาค่ะ เลาะริมน้ำขาเข้าเราเข้าทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปทางฝั่งนู้น ค่ะขบวนของเราเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ในบริเวณอุทยานก็จะมีสถานที่ที่สำหรับให้ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมาทำกิจกรรมข้างบนได้นะคะ นั่นค่ะถ้าเห็นไม้ๆตรงนั้นก็คงจะเป็นอาคารนะคะเรามุ่งหน้าไปข้างหน้ากันค่ะ มีทางที่ไม่ให้ไปด้วยนะคะ 0.7 กิโลเมตร เราไม่ไปค่ะ ไปทางนี้ค่ะ ที่เขาไม่ให้เราไปนะคะ ก็จะมาออกตรงนี้ แล้วก็เป็นลำธาร เราก็เดินขนานลำธารไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ไปกันค่ะ นี่ก็คงเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำของที่นี่นะคะ แอบเห็นคนญี่ปุ่นเขาก้มลงทำอะไรก็ไม่ทราบนะคะ มีเสียงระฆังค่ะ บริเวณนี้เป็นป่าชุ่มน้ำ ทั้งเมืองไทยก็คงเป็นพลุอะค่ะ ฝั่งเนี่ยพืชจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นสน อยู่บ้าง ชุ่มชื้นดีค่ะ ดอกไม้ป่าในนี้นะคะ พักนะคะ ไม่ทราบของเจ้าหน้าที่หรือว่าของนักท่องเที่ยวค่ะ แต่คุมรถไว้ค่ะ มาเที่ยวกัน คุณครู กลุ่มหนึ่งแล้วค่ะ แต่เขาไม่ให้เราถ่ายรูปเขานะคะ เราต้องแกล้งถ่ายเป็นจุดที่จุดอื่นกันค่ะ เที่ยวคามิโอจิ น่ารักเชียว ขึ้นไปเยอะแยะเลย เราเดินมาจากตรงนู้นนะคะ ถ่ายรูปต้องอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็วิวลำธาร วิวลำธารนะคะ ชมวิวหนึ่งค่ะ นี่น้องนุชของเราเป็นพรีเซนเตอร์แทน สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วิวอีกหนึ่งจุดนะคะ ของคามิโอจิ สวยๆมากเลยค่ะ แดดมาแล้ว สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ
围墙比较低啊。
วิวหนึ่งอีกวิวหนึ่งของคามิโอจิค่ะ มาเลยไปเดินลากน้ำกันดีกว่า ก็ไม่รู้ลงไปตรงไหนกันนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ ก็จะมีที่พักอีกหนึ่งที่ในคามิโอจิ แล้วก็มีอาคารสีน้ำตาลทางนั้นด้วย นี่ค่ะบรรยากาศข้างหน้าอาคารเมื่อกี้นะคะ ลำธาร แล้วก็วิวสวยๆค่ะ อิจฉาคนแถวนี้จังเลยนะคะ น้องสาวกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ อันนี้เป็น วิวของหน้าที่พักนะคะ เดี๋ยวจะแพนไปให้ดูหน้าที่พัก นี่ค่ะ มีที่พักด้วยในคามิโอจิ The History of Kamikochi ใครอยากรู้ไปเปิดแปลเอาค่ะ จากวิวลำธารสวยๆเมื่อกี้นะคะ เดินเข้าป่า อีกประมาณ 2 กิโลเมตรจะไปถึงบึงค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะเดินไปถึงแล้ว หยุดทำอะไรกันอยู่เอ่ยไปค่ะ ที่ออกมาจากป่าดิบนะคะ ก็จะเป็นป่าโปร่งๆค่ะ เดินไปอีกกิโลกว่าๆค่ะ ถึงบ่อน้ำบริเวณนี้แสงแดดส่องมาถึงนะคะ น่าจะเป็นบ่อ ป่าพลุนะคะ ชุ่มน้ำ ไปค่ะ เดินต่อค่ะ หลังจากที่ผ่านภูเขาตรงนั้นออกมาค่ะ ก็จะเจอเป็นทุ่ง โปร่งๆพร้อมวิว ภูเขา สวยๆนะคะ แต่เรากำลังจะเดินไปที่ทะเลสาบ ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุด ชมวิวสวยๆค่ะ มา ผ่าภูเขาผ่าป่าภูมานะคะ ประมาณ กิโลหนึ่งค่ะ เราก็มาพบกับ บริเวณลำธารซึ่งแตกต่างกับจุด ที่เราผ่านมานะคะ ค่ะ มาดูวิวลำธารค่ะ
มันไม่เห็นท้องฟ้าเท่าไหร่
น้ำใส มาจากภูเขาทางฝั่งนู้นนะคะ จากทุ่งโปร่งๆเมื่อกี้นะคะ เราก็เดินเข้าป่า อีกครั้งหนึ่งนะคะมาเจอระฆังอีกแล้ว ไปค่ะ ที่เราเดินมาจากจุด ลงรถตรงหน้า อุทยานนะคะ เดินผ่านสะพานกำบะ เดินผ่านป่า สนป่าพุ ที่พักอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็มาถึง ทะเลสาบ ค่ะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูวิวทะเลสาบข้างหน้ากันค่ะ4 กิโลนะคะเราก็มาถึงจุด ที่เป็นทะเลสาบไฮไลท์หนึ่งของคามิโอจิค่ะ ดูวิวบริเวณรอบๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ นี่ค่ะแดดมาแล้วค่ะแดดมาแล้ว นั่นเป็นทางน้ำไหลลงมานะคะ น้ำไหลลงไปทางนู้นค่ะ ต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ค่ะ4 กิโล
สบายมากค่ะ
สบายนะคะคุ้มกับวิว
ใช่สวยงามมาก
ใช่ โอเคจ้าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
เดี๋ยวกลับไปยืดเส้นยืดสายกันนะ 4 กิโลเองโอเค
ไม่เหนื่อยเลย อ่ะมาแล้วนะคลิป
เก่งค่ะ4 กิโลกับวิวสวยๆที่คุ้มมากๆ บายคามิโอจิมีโอกาสจะมาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ4 ชั่วโมง4 กิโล
4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
4กิโล ไม่รู้กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า โอเคค่ะ ทะเลสาบบริเวณที่จอดรถนะคะ เดินลงมาก็ได้วิวตรงนี้แล้วค่ะ แต่เราเดินมาจากคามิโอจิค่ะแค่นี้4 กิโลจิ๊บจิ๊บ โอเค
หนึ่งสอง หนึ่ง ที่น้องก็บิดอยู่ด้วยนะ
เอาเป็ ดเยอะจริงๆเป็ดเยอะอะถ่ายคลิปให้ดินั่นไง
ไหนเป็ด
เป็ดมันดาริน มาตรงนี้ มาจากตรงนี้มา สวยคามิโอจิโอเค
เอ๊ะทำไมไม่มีวะ
เอา ได้กดป่ะนะ
อ่ะมาละ
บ๊ายบายค่ะเมื่อกี้นะคะคามิโอจิเราเดินมาจากตรงนู้นเลยนะคะ เดินมาตั้งแต่ 10:30 แล้วก็มาตรง bus stop ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นรถตรงนี้กลับเลยค่ะบ๊ายบายคามิโอจิค่ะกลับบึงพร้อมไปด้วยเป็ดค่ะ บัสของอุทยานนะคะ เนี่ยค่ะขาลง ฝั่งนี้ขาขึ้น ใครจะลงตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินลงไปข้างล่างชมวิว แล้วก็นั่งรถต่อเข้าไปในอุทยาน อันนี้ขาลงค่ะ เราขึ้นมาจากในเมืองนะคะ เราก็จอดรถบริเวณนี้ เพื่อเดินลงไปชมทะเลสาบทางด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเราก็ลงไปทางนี้เลยนะคะ จะมีทางลงไปทะเลสาบ เที่ยวเสร็จ ก็มาขึ้นรถ เข้าไปคามิโอจิเพื่อชมจุดไฮไลท์ คือสะพานคัมบะนะคะ ซึ่งเดินไปจากหน้าอุทยานแค่ 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ วิวเดียวกันเลยค่ะ